จังหวัดอุบลราชธานีจัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2563 นายสฤษดิ์ วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2563 ณ หนองแวง บ้านหนองขุ่น ตำบลยางโยภาพ อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี การจัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในครั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติถวายความจงรักภักดี และถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากร และต้นทุนปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น เพื่อให้หน่วยงานของภาครัฐเอกชนและประชาชนทั่วไป มีส่วนร่วมในการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ โดยการจัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในวันนี้จัดขึ้นได้รับการสนับสนุนพันธุ์สัตว์น้ำจากศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเขต 4 อุบลราชธานีประกอบด้วยปลาตะเพียนขาว ปลานิล ปลายี่สก ปลากระแห ปลาแก้มช้ำ และปลาบึกจำนวน 500,000 ตัว และพันธุ์ปลาส่วนหนึ่งได้มอบให้กับผู้นำหมู่บ้านจำนวน 12 หมู่บ้านนำไปปล่อยในแหล่งน้ำของชุมชนในพื้นที่ เพื่อเป็นการเพิ่มจำนวนพันธุ์สัตว์น้ำและเป็นแหล่งอาหารของหมู่บ้านชุมชนตลอดจนเป็นการสร้างรายได้จากการประมงอีกด้วย
ในขณะนี้ หลวงพ่อ